มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลมหนาวมาแล้วกรมอุตุเผย อุณหภูมิลดฮวบนะคะ จับตาพายุลูกใหม่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม หกสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังปานกลางค่ะ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อยลงค่ะ โดยมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันนะคะคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนโซเดล พายุระดับ สาม บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ได้เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วค่ะ คาดว่าพายุนี้นะคะจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทย มีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสาม นี้ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อย ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร แล้วก็จังหวัดตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆมากกับมีฝน ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อย ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และสุพรรณบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อยนะคะ ร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ